สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้มือเย็น Q NA ทุกคำถามที่สอบถามมายังมือเย็นสตูดิโอล้วนเป็นคำถามที่มีคุณค่าทั้งนั้นเลยครับ ในตอนนี้เราคัดเลือกคำถามที่น่าสนใจมากๆคำถามมีอยู่ว่าเราจะหมักแกลบหรือหมักพืชเพื่อทำมาเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร มีขั้นตอนอย่างไร และมันมีหลักหรือวิธีการในการทำอย่างไร ไปตามดูกับมือเย็น Q NA ในตอนนี้กับแกลบหมักแล้วก็ใบพืชต่างๆ หมักกันครับผม ก่อนอื่นที่เราจะไปทำความเข้าใจถึงอินทรีย์วัตถุที่เราได้จากการหมักเศษซากพืชมาเป็นปุ๋ยหมักเพื่อใช้ในการปรับปรุงดินของเราแล้ว เราไปทำความเข้าใจสักนิดนึงก่อนครับว่าตัวดินนั้นคืออะไร ดินก็คือเทหวัตถุธรรมชาติที่มีส่วนประกอบหรือมีองค์ประกอบจากการย่อยสลายของหินแร่ธาตุต่างๆ รวมไปถึงเศษซากพืชซากสัตว์จนกลายมาเป็นวัสดุประเภทหนึ่งที่ใช้ในการปลูกพืช ซึ่งคุณสมบัติตรงนี้นะครับจึงทำให้เราต้องทำความเข้าใจถึงองค์ประกอบหรือส่วนประกอบของดินว่า soil component นั้นมีองค์ประกอบด้วยกันสำคัญอยู่ สี่ ประการครับ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ที่มีอยู่ประมาณสักร้อยละสี่สิบห้า ก็คือเป็นอนินทรีย์วัตถุที่ได้มาจากการย่อยสลายของหินแร่ธาตุต่างๆ อันนี้เป็นองค์ประกอบหลักเลย และเป็นที่มาของแร่ธาตุหรือธาตุอาหารต่างๆ ที่พืชสามารถจะนำไปใช้ได้ ส่วนที่สองครับก็คือส่วนของอินทรีย์วัตถุแน่นอนครับมาจากการย่อยสลายของเศษซากพืชซากสัตว์ แล้วก็กลายมาอยู่ในรูปของอินทรีย์วัตถุ ในส่วนนี้ในดินก็จะมีประมาณสักร้อยละห้าหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะไปเอื้ออำนวยให้เกิดการแลกเปลี่ยนธาตุอาหารและสนับสนุนโครงสร้างที่ดีต่างๆของดิน และเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีประโยชน์อย่างไร องค์ประกอบต่อมาที่มีสัดส่วนอยู่ประมาณเท่าๆกัน นี่คือดินดีนะครับ ก็คือมีส่วนที่เป็นน้ำร้อยละยี่สิบห้า แล้วก็มีส่วนของอากาศอีกประมาณร้อยละยี่สิบห้า น้ำในดินนั้นจำเป็นมากๆเลย เพราะว่าน้ำในดินนั้นก็จะถูกพืชนำหรือดึงเข้าไปเพื่อใช้ในกระบวนการต่างๆของพืช และส่วนที่สำคัญมากๆก็คือทำหน้าที่ในการทำละลายนำพาเอาธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในดินออกมาเป็นรูปสารละลายเพื่อให้พืชแลกเปลี่ยนไปในรูปของประจุไฟฟ้า แล้วก็นำไปส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองสำหรับอากาศก็สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับ องค์ประกอบของดินที่ดีต้องมีอากาศอย่างน้อยร้อยละยี่สิบห้า เพราะว่าพืชจะมีรากที่อยู่ภายในดิน ไม่ได้มีแค่รากพืชอย่างเดียว ยังมีจุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่ในดิน ซึ่งจะต้องทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการย่อยสลาย การแปรเปลี่ยนอินทรีย์วัตถุต่างๆ หรือซากพืชซากสัตว์ต่างๆ ให้กลายมาเป็นอินทรีย์วัตถุ ซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นจำเป็นต้องใช้อากาศ และพืชเองก็ต้องใช้อากาศด้วย ด้วยเหตุนี้ครับมือเย็นจึงย้ำอยู่เสมอเลยในการปรุงวัสดุปลูกของพืชว่า ดินปลูกที่เราปรุงนั้นควรจะต้องมีความสมบูรณ์ของอินทรีย์วัตถุสูงๆระบายน้ำถ่ายเทอากาศได้ดีก็เป็นเพราะเหตุนี้เองครับถ้าหากเราเข้าใจหลักการตรงนี้แล้วเราก็จะสามารถปรุงวัสดุปลูกให้เกิดความเหมาะสมกับชนิดพืชที่เราปลูกได้อย่างดีนั่นเองอย่างไรก็ตามวันนี้เราจะยังไม่ลงไปเรื่องของวัสดุปลูกประเภทต่างๆนะครับเราจะไปทำความเข้าใจตัววัสดุปลูกที่เป็นอินทรีย์วัตถุเสียก่อนครับว่าทำอย่างไรและมันดียังไงกับพืชครับประโยชน์ของอินทรีย์วัตถุประการแรกก็คือเป็นแหล่งอาหารหรือเป็นแหล่งที่มีองค์ประกอบของธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืชและนอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืชแล้วก็ยังเป็นอาหารของจุลินทรีย์ต่างๆในดินที่ทำหน้าที่หรือมีกิจกรรมต่างๆที่เอื้ออำนวยต่อการทำกิจกรรมของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินแล้วก็สุดท้ายจะมาเป็นประโยชน์ต่อพืชต่อไปแล้วก็ประโยชน์ประการที่สามซึ่งสำคัญมากๆก็คือมีประโยชน์ต่อสมบัติต่างๆของดินไม่ว่าจะทำให้ตัวโครงสร้างของดินนั้นสามารถที่จะถ่ายเทอากาศได้ดีระบายน้ำได้ดีไปเพิ่มความร่วนซุยของดินไปเสริมความสามารถในการดูดซับน้ำและก็ธาตุอาหารของดินครับด้วยเหตุนี้ปริมาณของอินทรีย์วัตถุจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการบ่งบอกว่าดินนั้นมีความอุดมสมบูรณ์หรือไม่และส่งผลต่อผลผลิตของดินที่จะทำให้พืชเหล่านั้นเจริญเติบโตได้ดีอย่างไรก็ตามการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุมากๆส่วนใหญ่แล้วจะได้ผลออกมาก็คือได้วัตถุสีดำออกมาจึงทำให้เราเกิดความเข้าใจว่าดินที่ดีนั้นก็คือเป็นดินที่มีสีดำซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่เลยนะครับเป็นความจริงที่ถูกต้องเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นดินที่ดีไม่จำเป็นต้องมีสีดำเสมอไปเป็นเพราะว่าอย่าลืมนะครับเรามีอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญก็คือส่วนอนินทรีย์วัตถุซึ่งมาจากแหล่งแร่ธาตุต่างๆซึ่งต้นกำเนิดของอินทรีย์วัตถุเหล่านั้นไม่ได้มาจากหินสีดำหรือสิ่งที่มีสีดำเพียงอย่างเดียวเท่านั้นอาจจะมีสีแดงหรือสีอื่นๆด้วยก็ได้ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่ควรจะวัดคุณภาพของดินด้วยสีนะครับว่ามีสีดำแล้วถึงจะเป็นดินที่ดีเพราะชุดดินหลายๆชุดในประเทศไทยที่มีคุณภาพก็ไม่ได้มีแต่เพียงสีดำอย่างเดียวนะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าส่วนประกอบของดินนั้นประกอบด้วยส่วนสำคัญอยู่สี่ส่วนและปุ๋ยหมักที่เราได้จากการหมักเศษใบไม้หรือหมักแกลบต่อไปนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะมาเป็นอินทรีย์วัตถุที่จะไปส่งเสริมสมบัติของดินทำให้เขามีโครงสร้างของดินที่ดีแล้วก็มีธาตุอาหารที่สนับสนุนการเจริญเติบโตของพืชเราก็ไปลงมือทำกันเลยครับในการที่เราใช้วัสดุปลูกแล้วก็ใช้แกลบดิบในการผสมลงไปในวัสดุปลูกนะครับเราก็จะพบว่ามีโอกาสที่วัสดุปลูกเหล่านั้นจะช่วยในการระบายน้ำที่ดีของดินเนี่ยเป็นไปได้ข้อเสียอย่างหนึ่งในการที่เราใช้วัสดุปลูกที่เป็นแกลบดิบโดยที่ไม่ได้ผ่านการหมักไปก่อนนะครับเราจะต้องใช้ปุ๋ยคอกเติมลงไปในปริมาณที่มากด้วยเพราะว่าจะมีการย่อยสลายของแกลบต่อไป และมีการดึงไนโตรเจนไปใช้ ด้วยเหตุนี้ถ้าหากเราใส่แกลบดิบลงไปในดินปลูก โดยที่ไม่ได้เติมตัวปุ๋ยคอกลงไปด้วย ก็จะมีการแย่งไนโตรเจนกันระหว่างพืชกับตัวแกลบดิบครับแฟนๆมือเย็นก็จะรู้ว่าทุกครั้งที่มือเย็นใส่แกลบดิบลงไปในวัสดุปลูกก็จะเติมปุ๋ยคอกลงไปในปริมาณที่มากด้วย แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะทำการหมักแกลบดิบให้มีรูปลักษณะแบบนี้ซะก่อนนะครับอันนี้ก็คือผ่านมาประมาณ หกสิบ วัน ก็สามารถจะนำไปใช้เป็นวัสดุปลูกที่ดีมากๆเลยครับ หลักการในการทำปุ๋ยหมักแกลบดิบ หรือปุ๋ยหมักด้วยใบไม้ต่างๆนะครับแนะนำให้ทุกท่านใช้เข่งแบบนี้นะครับราคาไม่กี่ตังค์นะครับร้าน ยี่สิบ บาทก็มีในราคาที่ผมได้มานี้ก็ไม่ถึง ห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเข่งใบนี้ อย่างที่บอกไปก็คือหลักการก็คือเราจะทำให้ตัวแกลบดิบนั้นมีการย่อยสลาย แล้วก็สนับสนุนให้จุลินทรีย์ได้ทำการย่อยสลายทำให้โครงสร้างของดินแล้วก็เป็นธาตุอาหารที่ดีต่อไปสำหรับการเจริญเติบโตของพืช ขั้นตอนเริ่มต้นนะครับเราก็เทตัวแกลบดิบเนี่ยลงไปให้หนาประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรนะครับแล้วก็เกลี่ยแบบนี้แหละอาจจะหล่นร่วงไปบ้างไม่เป็นไรนะครับจากนั้นก็ให้โรยปุ๋ยคอกนะครับทับลงไปหนาประมาณสักห้าเซนติเมตรโดยประมาณนะครับเราทำเช่นนี้เพื่อให้มีธาตุอาหารที่จุลินทรีย์สามารถจะย่อยสลายได้ และสูตรนี้เราไม่จำเป็นต้องไปเติมเชื้อจุลินทรีย์แต่ประการใดนะครับเพราะจุลินทรีย์ที่ทำหน้าที่ในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนั้นอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยครับพอเมื่อเราโรยหนาลงไปแล้วเราก็ทับลงไปอีกครับอีก ห้าถึงสิบ เซนโรยทับด้วยแกลบดิบ เกลี่ยลงไปนะครับแบบนี้แหละแล้วก็เติมปุ๋ยคอกลงไปอีกห้าเซน เหมือนเดิมครับเติมแกลบดิบลงไปอีก เติมแกลบดิบลงไปอีก สิบถึงสิบห้า เซน แล้วก็เหมือนเดิมครับ ลงไปอีก แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดทับด้วยแกลบอีกนิดหน่อย เป็นอันเสร็จสิ้นครับแต่ยังไม่จบขั้นตอนนะครับเราจะทำการรดน้ำด้วยเราก็รดน้ำลงไปนะครับแบบนี้น้ำเขาไม่ลงเราก็ใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้นะครับให้น้ำซึมลงไปให้ทั่วนะครับน้ำจะเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมกระบวนการของจุลินทรีย์ในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเหล่านี้นะครับทำแบบนี้วิธีการรดน้ำนะครับก็เรามาระมัดระวังไม่ให้น้ำไหลนองออกมานะครับขอเพียงแค่เรารดน้ำรักษาความชื้นไว้เท่านี้ก็เพียงพอแล้วหลังจากนั้นเราก็นำไปวางไว้ในพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ร่มรำไรก็ได้นะครับหรือในพื้นที่ที่สัตว์เลี้ยงของเราไม่ไปทำให้มันล้มลงนะครับจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณสักหกสิบวัน ทุกๆสิบวันเราก็มาทำการรดน้ำนะครับโดยวิธีการแหวกลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็เติมลงไปนะครับไม่ต้องกลับกองเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นวิธีการที่ไม่ต้องกลับเลยเราก็จะมีปุ๋ยหมักหรือจะมีอินทรีย์วัตถุสำหรับไว้ใช้นะครับของเราภายในสวนของเรานะครับได้เป็นอย่างดีเลยผ่านไปหกสิบวันก็ให้ท่านไปจับขึ้นมานะครับเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละวิธีการที่จะดูว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เนี่ยนะครับก็ให้ดูว่ามีการย่อยสลายแล้วบางส่วนนะครับพอจับจับลงไปเนี่ยก็จะไม่อุ่นมือหรือไม่ร้อนมืออันนี้ก็ถือว่าใช้ได้และหลักการสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราผ่านไประยะเวลาหกสิบวันจะไม่ได้เต็มเท่านี้นะครับเขาก็จะยุบลงอันนี้ก็เป็นลักษณะสำคัญที่ฟ้องแล้วว่าเขาใช้ได้นะครับ สำหรับใบจามจุรีก็ให้ท่านทำเหมือนกันนะครับในทำนองเดียวกันเลยแล้วเราก็เอาปุ๋ยนะครับโรยทับลงไปแบบนี้แหละอันนี้อาจจะไม่ต้องถึงห้าเซนก็ได้นะครับเพราะปริมาณเรามีน้อย นี่ผมจะทำไว้สักสองชั้น นะครับแบบนี้แหละด้วยเหตุนี้เราไม่ควรจะนำเศษใบไม้ที่ยังไม่ผ่านการหมักนะครับลงไปผสมกับวัสดุปลูกโดยตรงเพราะว่าจะเกิดการดึงไนโตรเจนหรือแย่งกันไนโตรเจนกันระหว่างพืชกับตัวจุลินทรีย์ที่ทำหน้าที่ในการย่อยนะครับแล้วเราก็เหมือนกันก็รดน้ำแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเขาก็จะยุบตัวลงนะครับเช่นกันนะครับก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันใบจามจุรีก็จะย่อยสลายได้เร็วกว่าตัวแกลบดิบนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงในส่วนนี้ก็คือใบจามจุรีหมักนะครับที่เราทำการหมักกับปุ๋ยคอกแล้วเราก็จะได้แบบนี้แหละอันนี้ก็สามารถจะนำไปใช้ปลูกโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลูกบอนหลายๆตัวเลยนะครับบอนสีเนี่ยชอบมากๆเลยสำหรับใบจามจุรีก็ใช้ได้ดีเลยครับก็สำหรับท่านที่มีเวลานะครับก็เชิญชวนให้ทุกท่านได้ลงมือปฏิบัติได้ทำปุ๋ยหมักไปใช้ไปด้วยกันครับซึ่งก็ไม่ยากแต่ประการใดเลยครับเพราะว่าวัสดุหลายอย่างในปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ในรูปถุงซึ่งมีขนาดพอเหมาะเราก็ซื้อมาสัก สองสาม ถุงแล้วก็หาเข่งมาหลังจากนั้นก็ใช้วิธีการโรยทับเป็นชั้นๆหลักการง่ายๆก็คือยึดนิยามของอินทรีย์วัตถุก็คือเศษซากพืชซากสัตว์ที่ย่อยสลายแล้วเราก็จะมาเป็นประโยชน์ต่อพืชด้วยเหตุนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราจะมาทำให้เกิดการย่อยสลายของแกลบดิบของใบจามจุรีใบมะขามเราก็ส่งเสริมเขาด้วยการใช้ปุ๋ยคอกโรยทับหน้าลงไปสลับกันไปเป็นชั้นๆแล้วก็รดน้ำเพื่อส่งเสริมให้มีอุณหภูมิเหมาะสมแล้วก็มีความชื้นสำหรับการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุสุดท้ายแล้วผ่านไป สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันเราก็จะได้ปุ๋ยหมักที่จะมาเป็นอินทรีย์วัตถุมาช่วยในการปรับปรุงโครงสร้างของดินของเราที่ใช้ในการปลูกต้นไม้หลายๆต้นให้งอกงามดีเป็นวิธีการทำที่ไม่ยากเลยมือเย็นต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้สอบถามคำถามนี้มานะครับเป็นคำถามที่มือเย็นเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านได้ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันด้วยครับอย่าลืมนะครับหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้นอกจากจะกด subscribe ติดตามมือเย็นแล้วเชิญชวนท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและถ้าท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ด้วยกันก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับและที่สำคัญ มากๆเลยทุกคลิปที่มือเย็นนำเสนอออกไปนั้น ทุกท่านสามารถจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็สอบถามมือเย็นมาได้ ยินดีมากๆเลยนะครับ บางคำถามที่รู้ก็จะตอบเลย แต่ถ้าบางคำถามที่ยังไม่รู้ไม่สันทัดจริง ๆ ก็ขออนุญาตไปค้นหามาแลกเปลี่ยนกันกับทุกท่านนะครับ มี สอง ช่องทางที่ทุกท่านสามารถจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกับมือเย็นได้ก็คือในการคอมเมนต์ในทุกๆวิดีโอที่ช่องทาง YouTube แล้วมีอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถจะสื่อสารกัน โดยสามารถจะแนบภาพมาด้วย ก็เชิญชวนทุกท่านไปติดตาม Facebook Fanpage มือเย็นสตูดิโอของคนรักต้นไม้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่มีข้อคำถามนะครับ ก็สามารถส่งข้อความและรูปภาพมาทางช่องทาง Messenger หรือช่องทางข้อความของ Facebook Fanpage มือเย็นสตูดิโอของคนรักต้นไม้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและต้นไม้หลาย ๆ ต้นและรวมไปถึงปุ๋ยหมักที่เรากำลังทำอยู่นี้ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณท่านที่ถามมามาก ๆ เลยนะครับ อย่าลืมถามมานะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับผม สวัสดีครับ